เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม โว้ ดินแดนช่าง ใหญ่แล้วก็ดูดีขึ้นมาทุกทีนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาจัดการกับรัสเซียมัสโควีกันต่อนะครับผม แล้วก็ อาจจะต้อง ลงในมัสโควีสักหน่อยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะ เก็บดินแดนในตัวของ HRE ด้วยนะครับผม สักนิดสักหน่อยนั่นเองครับผม เพื่อที่จะเอาเงินนะ เงิน เงินอย่างเดียวนั่นแหละ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องเริ่มเคลมก่อนนั่นเองนะครับผม เคลม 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 ตอนนี้ศาสนาแถวๆนี้ก็เริ่มจะเปลี่ยนเป็นคาทอลิกแล้วนะครับผม เพราะเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะถึง เขตดินแดนทั้งหมดที่เป็นดินแดนของ รัสเซีย พอนติกสตีป แล้วก็อูรัลนั่นเองนะครับผม ซึ่งอูรัลนี่ แหม บอกไม่ถูกจริงๆว่า เราจะต้อง ทำการ colony เองหรือเปล่านะครับผม ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่เล่นไปก่อน เท่าที่เช็คดูนะผมว่า aggressive expansion เราค่อนข้างมากนะครับผม เท่าที่เช็คมาก็ ยังค่อนข้างเยอะนะครับผม ช่วงนี้ก็น่าจะยังไม่ทำสงครามอะไรนะ รอจนกว่า ตัว point ของ <laughs> aggressive expansion เนี่ยมันจะน้อยลงมากกว่านี้ก่อนนะครับผม ก่อนที่จะ ทำอะไรไปมากกว่านี้นะ โอ้ และสงครามรอบที่2นะครับผมสำหรับมัสโควีคาซานนั่นเอง 5 อีกแค่2ปีนายไม่กลัวเลยแล้วว่าฉันจะเปิดแกนะมัสโควีฮะ เอาล่ะดูเหมือนว่าตอนนี้ governing capacity เราค่อนข้างจะเกินมานิดหน่อยครับผม แล้วก็ผมเกรงว่าถ้าหากเรา ยึดไปอีกเนี่ย มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า governing capacity ผมจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม ดังนั้นแล้วผมว่าผมน่าจะกด ตัวนี้น่าจะคุ้มนะครับผม เรื่องของเอา nobility land right นะครับผมก็คือ มันจะสามารถเพิ่ม governing capacity บวก100นั่นเองนะครับผม น่าจะช่วยเราได้ใน ระยะหนึ่งนะครับสำหรับการยึดต่อไป ฮะ โมนาเวีย <laughs> ขอให้ช่วย support independent หน่อย เพื่ออะไรกันนะฉัน support แกทำไมกันฮะ ฉันไม่ช่วย เพราะแกมันนอกรีตยังไงล่ะ เพราะแกเป็นเข้าฮุสไซ ดังนั้นแล้วฉันจึงไม่ช่วยแกยังไงแล้ว No ตอนนี้เท่าที่เช็คสถานการณ์คือ คาซานกำลังได้เปรียบมัสโควีนะ บ้า แม่งโคตรแจ่มไปเลย หมายความว่าเราจะเปิดมัสโควีภายในเร็ววันนะครับผม ดูเหมือนว่าออสเตรียจะชวนฉันเข้าสงคราม อะไรกันนี่ กับใครเนี่ย โปแลนด์กับลิทัวเนีย เข้าไปก่อนก็ดีนะครับผม สถานการณ์สงครามก็น่าจะพอๆกันนะครับผม แต่น่าจะเจ็บน่าจะเป็นฮังการีนะ เพราะโดนยึดป้อมค่อนข้างหลายป้อมแล้ว กลับกันนี่ออสเตรียเพิ่งเข้ามาตรงนี้นะผม น่าจะกำลังวุ่นๆกับตัว แซกโซนีนะครับผม ส่วนเราน่ะเหรอ <laughs> ขอปราบกบฏก่อน ดูเหมือนว่าตอนนี้มัสโควียังไม่จบสงครามนะครับผม โดยที่เราจะ ไม่สนใจโปแลนด์นะ เราจะไปเปิดกับมัสโควีแล้วเราจะไม่สนใจฝั่งนี้เพราะว่าออสเตรียมันมะเร็งอยู่แล้ว มันจัดการเรื่องตัวเองได้นะที่ฉันจะบอกเนี่ย เหมือนว่าผมไม่ต้องสนใจตรงนี้แล้วก็ได้นะครับผม บาวาเรียมาจัดการให้เลย แหม สุดยอดจริงๆ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เรา ไป มัสโควีกันดีกว่านะ ผมจะเลือกตรง นี้แล้วกันนะ ไปเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าไอเดียที่3เราได้ปลดล็อกมาแล้วนะครับผม เราจะเป็นไอเดียแอดมินนะ ซึ่งก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้ว น่าจะเอา religion อยู่แล้วนะครับผม ผมว่าผมต้องปรับนิสัยผมใหม่แล้ว ตรงนี้เนี่ยมันต้องการแค่ 6 กองทัพนะที่ยึด ถ้าเรายืนอย่างนี้มันจะตายเยอะเกินนะ ผมจะทำการแยกนะครับผม โดยการแยกม้าออกมา แยกคนออกมา เราจะเหลือไว้ประมาณ7นะครับผม แล้วก็อีกกองหนึ่งเราจะมายืนอยู่ข้างๆนะครับ สำหรับการ reinforce เผื่อมีเหตุการณ์ที่แบบว่า ศัตรูวิ่งมาใส่นั่นเอง โอ้ทหารมัสโควี แกจบสงครามกับคาซานเลยเนี่ย แล้ว อะไรเนี่ย ใครแพ้สงคราม น่าจะ white peace นะครับผมสำหรับคาซานกับ มัสโควีนะ ใช่ white peace นะครับผม เพราะว่า ระยะเวลาของ สนธิสัญญามีแค่5ปีนะครับ เหมือนว่า มัสโควีไม่สามารถเข้าคาซานได้นั่นเอง นั่นเป็นข่าวดี นั่นเป็นข่าวดี โอเค ป้อมตรงนี้แตกแล้ว เราก็มุ่งเข้าสู่เมืองหลวงนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าเมืองหลวงเนี่ยจะมี ต้องใช้คนราวๆ9นะครับผม The Rule of God กฎเกณฑ์แห่งพระเจ้า ความศักดิ์สิทธิ์คือกฎหมาย <laughs> ผมจะลองเช็คดูนะครับผมว่า Aggression Impact เนี่ยผมเนี่ยจะ ถึงยุโรปหรือเปล่านะครับผม หมายถึงยุโรปในเยอรมันนะ โว้ว นี่ยิ้มเลยนี่ตรงนี้นี่ยิ้มเลยเนี่ย ไม่ถึงนะ กลายเป็นว่าไม่ถึง แสดงว่าผมสามารถเอาเท่าไหร่ก็ได้นะในมัสโควีโดยที่พวกเยอรมันไม่ได้แยแสอะไรกับผมเลย ก็ดี ดูเหมือนว่ามัสโควีกำลังไปแย่พวกสวีเดนนะครับผม <laughs> แล้วก็ดูเหมือนว่าสวีเดนเนี่ยจะไม่ถูกกับเดนมาร์กสักเท่าไหร่เลยนะครับผม นั่นก็ ดี ดีจริงๆ แล้วก็ดูเหมือนว่าไอเดียตัวนี้จะเป็นไอเดียสุดท้ายแล้วนะ หมายถึงว่ากฎอันสุดท้ายนะครับผมของตัว Divine Idea ซึ่งตอนนี้ มันก็มี military เทคโนโลยีที่ผมยังไม่ถึง 10 นะ แต่ว่าผมไม่สนใจผมจะเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เพราะมันสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย จะได้โบนัสเป็น Missionary Strength นะครับผมสำหรับ เมื่อไปเปลี่ยนศาสนากับพวก อะไรนะ พวกนอกรีตเนี่ยจะไวขึ้นนั่นเอง แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะสามารถจบสงครามมัสโควีได้แล้วนั่นเองครับผม เราก็น่าจะ ผมว่าผมอยาก ทำเป็นหนอนชอนไฉ <laughs> กันเขตไว้ก่อน ไม่ให้ใครเอา อันนี้ห่วง อันนี้ห่วงห้าม เน่อย่างนี้เลย โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย ใครจะบอกทุเรศ ก็ถูกแล้วนะครับผม ทุเรศชิบหาย แล้วก็อีกทางหนึ่งดูเหมือนว่าสงครามกับออสเตรียโปแลนด์นี่จบแล้วเหมือนกันนะครับผม โอ้แล้วออสเตรียเอาดินแดนไปซะเยอะเลย ซึ่งนั่น ไม่ใช่ปัญหากับเรานะครับผม เพราะว่า หลักๆเราไม่ได้มีความต้องการดินแดนในทางนั้นสักเท่าไหร่นะ จะว่าไปแล้ว แกน่ะ <laughs> อยู่นานเกินไปแล้วนะ เรายังมีทำที่สัญญากับมันจนถึงปีเท่าไหร่เอ่ย 1525เหรอ อีก3ปีเนี่ย ผมลบมันตอนไหนวะ ลืมไปแล้วนะ ลบใครบ้าง ลบเยอะชิบหาย เอาละตอนนี้ก็ไม่ใช่อะไรมากมายครับผม เหลือแค่ นั่งรอจนกว่าสนธิสัญญากับมัสควีจะหมดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ปราบมัสควีอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอ้ไม่สิ เราปราบคาซานได้นี่นะ เคมคาซานเลยนะครับผม เพราะว่าจะมีดินแดนที่ต้องเอาในคาซานอีก เยอะเลยแหละ เราขอเช็คดินแดนหน่อยนะครับผม ในเขตของรัสเซียตรงนี้ต้องเอาอีกที่เป็นของรัสเซียของมัสควีนะครับผม แล้วก็ กับคาซานแล้วก็ต้องลงตรงพอนติกสตีปนะครับผม อ่ะ ผมเคมคาซานก่อนเลย อู้ผมลืมอีกตัวหนึ่งได้ยังไงกันเนี่ย ลิซาน แม่ อย่าเนียน อย่าเนียน โอเค ตอนนี้ดินแดนผมว่าผมน่าจะกด increase enlistment นะผม เราจะเพิ่มกำลังทหารนะ ในประเทศเราทุกที่เลย ทุก state ทุกแคว้นที่มีอยู่ ทุกจังหวัด เราจะเพิ่มการเกณฑ์ทหาร 25% เพราะว่าทหารเรา manpower ค่อนข้างน้อยนะครับผม ตอนนี้ 530 534 นะครับผม ต่อเดือน เยอะขึ้นมาก ดี แจ่มแจ๋ว แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนตรงที่เป็น enforce religion unity ด้วยนะครับผม ผมว่ายังไงตอนเนี้ย religion missionary strength เนี่ยเราค่อนข้างเยอะแล้ว เพิ่มเป็นทหารแทนดีกว่า เดี๋ยวนะ ไอ้สงครามเมื่อกี้นี้ ฮะ <laughs> ออสเตรียได้ให้ดินแดนตรงนี้ของผมวะ คลุม ให้ดินแดนเฉยเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้ โคตรจะใจดี แต่ถึงยังไงก็เถอะ ขอบคุณ ขอบคุณ ผมได้ทำการเคลมคาซานมาแล้วนะผม แต่ว่าตอนนี้ยังไม่อยากเปิดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราต้องจัดการเรื่องของดินแดนที่เรายังคอไม่เสร็จอีก ตอนนี้ผมน่าจะเปิดสงครามกับแค่ตัวลิซานนะครับผม โอเค 20 แล้วเราเคลม แล้วก็เลิก Build Spy Network รอ1เดือนเรียบร้อย จะเอ๋ ว่าไงตัวเองโถ่เอ้ย อะไรเนี่ยโป๊บ ฉันอุตส่าห์คุยกับแกตั้งเยอะตั้งแยะ แถมยังส่งเงินให้ไปตั้งบ่อย แต่แกไม่เอาคาร์ดินัลมาลงให้เหรอ ให้ตายเถอะ โอเค ทีนี้ก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วก็ปราบกบฏตรงนี้แล้วก็จบสงครามได้เลย จริงๆเราก็แค่จบสงครามไปได้เลยก็จบแล้วนี่นะ โอเค ดังนั้นเราก็จะได้เงินนะครับผม แล้วก็เมืองมาเพิ่มอีก เราก็จะกดคอเพิ่มอีก กบฏมันเต็มไปหมดเลยนะ กลายเป็นเกมปราบกบฏไปซะแล้ว ให้ตายเถอะ พูดถึงก็มาเลย <laughs> ตอนนี้ก็คงต้องได้แค่ปราบกบฏแล้วก็รอจนกว่าสัญญาจะหมดแล้วก็จัดการเกี่ยวกับเรื่องพวกของคอดินแดนให้เรียบร้อยนะครับผม โอ้ผมเพิ่งเห็น decision adopt Hussitism นอกรีด ฉันไม่สนใจหรอกว่าแกจะเป็นยังไง ฉันไม่สนใจศาสนาอื่นนอกจากศาสนาคริสต์เนี่ย หมายถึงคริสเตียนคาทอลิกเนี่ย หา ที่โอโดโรยังไม่ตาย ฮาว เอ้า ตอนแรกผมว่าผมจะเข้าไปตีกับเซตติงนะครับผมเพื่อที่จะเอาให้มันครบไอ้นี่นะครับผมครบ state แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้แล้วเพราะว่า มันไปเป็นพันธมิตรกับเดนมาร์กนั่นเองนะครับผมนั่นทำให้เรานั้น ไม่สามารถตีมันได้อย่างง่ายดายนะครับผม แย่จังเลย ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะ บ้า Merchant Son นี่ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับผม <laughs> 463 โอ้ แม่ ทำให้ฉันไม่ผิดหวังจริงๆทำให้ฉันไม่ผิดหวังจริงๆ ตอนนี้ผมเอาทหารขึ้นมาข้างบนนะครับผมเพื่อที่จะปราบกบฏไอ้พวกนี้ออกให้หมดนะครับผม แบบเร็วๆนะเพราะว่า ผมอยากที่จะไปตีพวกคาซานละ โอเคเรากด provoke มันขึ้นมาแล้วก็จัดการมันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวลงไปจัดการตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะนำทหารมาไว้แถวๆนี้นะครับผม เพื่อจะจัดการกับคาซานนั่นเอง ฮะ คาซานตีกับมัสโกวี นี่แกห้าวขนาดนี้เลยเนี่ย <laughs> เอ๊ใครกันนะทำมัสโกวีมันอ่อนแออ๋อไม่นะไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันแน่นอน ทีนี้เราจะกดไอเดียอันนี้เป็นอันที่3นะครับผมเพราะว่า Missionary Strength บวกอีก 3% นะ แล้วก็ถ้ามาดูนะ Missionary Strength ตอนนี้ 15% นะครับผม เราจะเปลี่ยนศาสนาแบบเร็วสุดๆนะครับผมโคตรเร็วเลยบอกให้แบบเร็วเร็ว ไปเอาทหารไว้ฝั่งนู้นกันเราจะจัดการกับพวกคาซานนะครับผม ว้าวตอนนี้เราอันดับ6ของการเป็น Great Power นั่นเอง พระเจ้า โอเคผมเปิดคาซานเลยแล้วกันนะครับผมไป โอ้ทหารคาซานก็เยอะเหมือนกันเนี่ย 27,000 เลยเหรอ แต่ไม่เป็นไรเทคโนโลยีเรานำแถมมีอุซเบกด้วย ไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง น่าจะได้อยู่ อ๋อทำไมรู้สึกว่า <laughs> ทำไมรู้สึกว่าทหารมันเยอะอย่างงี้วะ <laughs> จะไหวปะเนี่ย ไหวแหละ เงินเรากลับมาบวกแล้วมันเป็นเรื่องดีจริงๆแล้วก็ยังมีอีกบางส่วนนะครับผมที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นศาสนาอื่น นั่นไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่า เราจะเจอปัญหาก็คือกองทัพของพวกมันเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่านั่นเองนะครับผม แต่ไม่เป็นไรผมเชื่อว่ากองทัพผมเก่งกว่ามากๆ โอเคเมืองหลวงแตกแล้วทีนี้ผมไปไล่ขยี้กองทัพมันสักหน่อยดีกว่า เรากด buff คาร์ดินัลด้วยนะครับผมไม่ใช่ buff คาร์ดินัลเลย buff papacy นะครับผมจากโป๊ปนั่นเอง เพิ่ม manpower recover speed มา ตอนนี้เหมือนสถานการณ์ไปได้ดีนะครับผมผมว่า ผมยังไม่สนใจดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอให้มัสกวีมันออกสงครามไปก่อนนะครับผมเพราะว่าดูทรงแล้ว มันยึดแผนที่ผมไปหมดเลย ผมจะไปปราบกบฏก่อนนะกันนะครับผมแถวๆนี้ ยังมีกบฏอยู่เยอะแยะนะครับผมที่ยังไม่ได้ปราบเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมกบฏมันขึ้นมาไม่หยุดเลยวะ อุ้ย มาแล้วมาแล้วก็ไม่ reform tier 5นั่นเอง ใน tier 5เนี่ยผมจะเลือกเป็นของนี่นะครับผมค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะ Parthian Civilization อะไรสักอย่าง <laughs> idea cost ลดต้อง 10%นะโคตรคุ้มค่านะครับผม คุ้มค่าจริงๆ อะไรวะเนี่ย เวนิสเข้าไปเข้าร่วมกับฝ่าย หัวรุนแรงนะครับผมแต่ว่าไปเลือกปั๊บเป็นทางแบบ ประนีประนอมหมดเลยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย <laughs> บอทบางทีก็ไม่ make sense นะครับผม ดูเหมือนว่ามอสโกวีเนี่ยตอนนี้ดูว่าพี่แกน่าจะยึดดินแดนทัพของผมไปค่อนข้างเยอะนะตอนนี้ผมก็รอได้อย่างเดียวก็คือรอให้มัสโกวีเนี่ยออกจากสงครามไปก่อนนั่นเอง ให้ตายเถอะ แล้วก็ดูเหมือนว่ามอสโกวีออกจากสงครามไปแล้วนั่นเองนะครับผมเป็นอะไรที่ดีจริงๆเราก็จะ ปลูพรมนะครับผม ยึดไปให้หมดเลย ดูเหมือนว่าตอนนี้กำลังเป็นไปได้ดีนะครับผมสำหรับสงครามนี้ ถ้าผมจะเอาดินแดนเนี่ยผมน่าจะเอาดินแดนที่ติดกับคาซานนะครับผมประมาณนี้นะ น่าจะโอเคที่สุด เพราะว่า aggressive expansion เนี่ยจะไม่ถึงตัวของออตโตมันนะครับผม เพราะว่า เมื่อกี้เนี่ยผมลองดูว่ามันถึงออตโตมันหรือเปล่าซึ่งมันก็ถึงนะครับผมค่า point นี้ point ขยายดินแดนเยอะเกินไปนะครับผม นั่นมันเป็นอะไรที่ไม่ดีนะเพราะว่า ถ้ามา ตอนเนี้ย ถึงแม้เราจะมีอำนาจ อยู่ทางรัสเซียก็จริงนะผมแต่ว่าผมดูทรงแล้ว ไม่น่าจะต่อกรออตโตมันได้นะครับผม มะเร็งยังไงก็มะเร็งอย่างนั้นเองนะครับผมออตโตมันบอทเล่นเนี่ยมะเร็งตลอดดูเดทหาร 93,000 จะเป็นแสนแล้วนะ manpower อีกประมาณแสนกว่า economic น่าจะดีด้วยซ้ำตอนนี้ เดี๋ยวสักวันฉันจะรวมหัวใครสักคนไปกระทืบแก เพราะตอนนี้เรากำลังดูการ ปั้นของออสเตรียนั่นเองนะครับผมเพราะว่าออสเตรียกำลังปั้นตัวเองอยู่ น่าจะพอต่อกรกับออตโตมันได้นะ ขอ ไวท์พีซได้สิ จบไปเลย ดูเหมือนว่าโนไก่เนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับผมแล้วก็ยึดตรงนี้ไปนั่นเองอะไรเนี่ยทำไมนายมีแต่ปัญหากับฉันจังเลยเฮ้ย เอาผมจะยึดตรงนี้แล้วกันนะครับผม เราจะไหลเป็นงูเหมือนเดิมเพราะเราคือ Snake อ่ะ โอเค คอทั้งหมดซะ แล้วก็ตรงไหนที่ยังไม่คอก็เปลี่ยนศาสนาไปด้วยนะ นะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผม